อันยองฮาเซโยค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องไกปูนะคะแล้วก็ทริปนี้ปูพาทุกคนมาที่เกาหลีใต้อีกแล้วแต่ว่าเป็นเมืองมูอันนะมูอันเนี่ยก็จะอยู่ทางใต้ๆของประเทศเกาหลีนะคะครั้งที่แล้วปูพาทุกคนไปปูซานเนอะรอบนี้นะเขาเป็นเเขาเรียกว่าทัวร์เช่าเหมาลำพามาลงที่มูอันเลยก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวอะไรบ้างเพราะฉะนั้นอย่าพลาดกดติดตามกันนะ เนี่ยที่สนามบินก็แบบเงียบๆก็มีไฟรเราไฟเดียวแหละเช้าเนี้ยเดี๋ยวเราเดินไปดูที่เซเว่นก่อนว่ามันมีอะไรขายบ้างโอเคแล้วก็ไปเที่ยวกันเลยจ้ารถมัดนะคะเขาก็จะจอดตรงนี้นะวันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่ตาไผ่ด้านในนะคะเขาบอกว่าจะต้องเดินข้ามถนนแล้วก็เดินเข้าไปด้านในนะโหตอนนี้คืออากาศเย็นดีมากเลย Well I think about you And I think I have to listen cuz The sun is <laughs> up, it's a beautiful day My beginning will be as bright as the sun Come on you come along And it feels so bright ด้านในสวนไม้ไผ่นะคะก็จะมีร้านพวกร้านไอติมร้านกาแฟแล้วก็บริเวณนี้วิวก็สวยนะทุกคนดูนี่พูดว่าแบบเมืองนี้ใช้ได้เลยอะ่ะเออเนี่ยไอแนะนาแนะนำ,นะนำโ,โหคนที่แบบว่าไปโซมาบ,บ่อยๆนะแล้วหาที่เที่ยวใหม่ๆนะพูดว่าเมืองนี้ใช้ได้ ใช่ได้จริงด้วยไม้ได้จริงแต่เราเล่นไม่แฟนอันนี้นะคะร้านไอติมนะ เขาบอกว่าซื้อไอติมแถมซาลาเปาซาลาเปาไส้ถั่วแดงอร่อยเนาะและไอติมอร่อยไหมทางขี่เขาบอกเดอะเบสลองลองดูยังไม่ลองเลยเนี่ยไอเห็นไกด์ของร้านที่สองเนี่ยหรอเสียหรออ่ะจะต้องตัดไกด์ดูเขอกร้านเออเขาบอกร้านนี้อร่อยนุ้ยร้านนี้ก็อร่อยนะอร่อยนะอ๋อนี่ไงเหมือนกันหนึ่งพันห้าร้อยวอนอันนั้นกี่วอน สามพันวอนนีันห้าร้อยวอนนี่ค่ะลองดูสามพันคนอมนนี้บัมบูบ้าจีวันนี้นนีมกงบให้คนให้กระูคือไม่ใ่เธออันนี้คือไอติมแบมบูไม่ี่าะไม่รู้เท่าไหร่นะคะทุกคน รอ,อร่อยมากเลยทุกคนอร่อยอร่อยแต้าเธอกินดิมันเข้มข้นน่ะอากัดกัดคำนึงอร่อยจริงมันโคตรเข้มข้นเลยอ่ะอร่อยเออไ,ได้ตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่เนี่ยอันนี้เหรอเทาลดให้เหลื 3, อสามพันวอนก็เอ่อหนึ่งพันวอนเท่ากับยี่สบหกบาทตีไปยีิบเจ็ดบาทนะทุกคน ก็ราวๆาวแปดสิบกว่า,าบาทอบป,ป้าอบป,ป้า,อ,ปปาอะไรอบป,ป้าเดี๋ปปยวลงไปถ่ายให้เดีย๋ยวใจเย <laughs> เราจะมากันที่หมู่บ้านฝรั่งเศสค่ะก็เป็นบรรยากาศแบบน่ารักน่ารักนะเดี๋ยวภูพาทุกคนไปดูนะอืม นีม่มาซุปตาบมาเป็นเซตเซเลอสอกนคิดถูกแล้วเนี่ยเข้าร้านถูกอืมอม่อยน้ำซุปก้อนอร่อย <c oughs> ให้เบอร์สองเบอร์ห <c oughs> นึ่งแกไม่ได้ <c oughs> <c oughs> มืองแรกที่เกาหลีค่ะทุกคนกินข้าวเหมือนกระมังเลยเนี่ยกินเี่อร่อย้องขออีกจานไม่เธอเดีย๋ดวยวขออีกจารานี่มันอร่อยมากยอร่อย ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่กันที่สถานีรถไฟโอจ็อกซองสเตชันนะคะก็จะเป็นรถไฟสายโบราณนะก็มันตอนแรกพูนึกว่ามันจะเป็นแบบรถไฟของเล่นอะไรอย่างนี้นะที่ดูรูปในรายการโปรแกรมนะแต่ปรากฏว่าเขาก็ใช้วิ่งจริงๆนะคะ วิ่งทั้งหมด4สถานีแต่เรานะจะพาทุกคนเนี่ยนั่งไปชมวิว1สถานีใช้เวลาประมาณ20นาทีนะคะ <c oughs> เขาก็จะมีเป็นรอบๆนะตอนนี้เรารอรอบประมาณเอ,อ4โมง4โมงกว่าๆประมาณนี้นะคะก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านในกันตรงบริเวณสถานีเนี่ยก็น่ารักนะ้นจะเป็นรถจอดแบบติมมูตตอมมีสไตล์เกาหลีอะทุกคนเนี่ยดูดิก็ยังมีแบบ เนี่ยรถบาสมีตัวการ์กกรตูนออกมาเออเป็นน,นูนออกมาเลยนะเนี่ยนูนออกมาเลยแต่งก็น่ารักดีนะคะแล้วก็อันนี้คือสถานีข้างในมันเหมือนมีของเล่นด้วยนะเดี๋ยวปูพาทุกคนไปดูไปเราเข้าไปด้านในกันก่อนไปด้านในก็จะเป็นนี่ยมีแบบจำลองด้วยจ,จำลอง และนี่ก็คือรถไฟที่เราจะนั่งกันนะคะทุกคนนี่ก็คือสถานีรถไฟนะคะทุกคนและระหว่างนี้ก็คือมีแบบมุมถ่ายรูป My beginning will be as bright as the sun. Come and you come along by the And it feels so bright. It's like <laughs> luck is <laughs> raining on me. Go and follow There is so much love to give. Something's happening. and <laughs> รถไฟนะคะก็จะมาจอดที่บริเวณนี้ก็จะมีสะพานข้ามเมื่อกี้ที่เรานั่งนั่งมาเนี่ยมันก็จะเป็นแบบสันเคลื่อนอะทุกคนแล้วก็จะมีพวก AA, เอเรียวเขาเรียกว่าเรียวไปอ่ะท่องเที่ยวอ่ะ จุดนี้หรอกมันจะมีต่อด้วยไอ้เลียวไปก็เป็นรถรางนะคะนั่งรางไปแบบนี้แต่ว่ามันหนามันหนาว่าตอนนี้นั่งไม่ไหวลองแบบเอาโดอะ นี้นะเรามากินหมูย่างเกาหลีออริจินัลพี่ชนที่เป็นที่เจอกันที่สนามบินนะ่ะเขาบอกว่าหมูย่างที่นี่อร่อยเพราะเป็นหมูหมักถ้าเป็นเมืองอื่นมันไม่หมักมันจะจืดอ่าอ,อันนี้เป็นหมูมมหมักจ้าหมูนี้เป็นหมูหมักแบบโคต<น>รอร่อย มเหเพราะอร่อยเออ,เออเออหมูปิ้งเพื่อนบอกว่าเหมือนหมูปิ้งนะอ,อันนี้คือเนื้อวัวนะคะสั่งมาลองกินกันต่ออันนี้สองหมื่นวอนนะคะทุกคนก็รา,ราวๆเกือบ600บาท ค่ะย huh? ah, ูทูบเบอร์ ปูมาสำรวจแล้วก็มาในฐานะเอเจนต์ที่เราเป็นพันธมิตรในการส่งทัวร์เกาหลีนะคะทุกคนราคารอบนี้เนี่ยแค่12,900บาทและบางช่วงเวลาเนี่ยยังมีปล่อยโปร1แถม2หรือว่า1แถม1อีกด้วยนะมีไฟไหม้ชุดสุดท้ายด้วยทุกคนไปติดตามที่เพจปูนะคะถ้ามีโปรอะไรดีๆเนี่ยปูจะนำเสนอแล้วก็จองกับปูเนี่ยรับรองเลยว่าไม่ถูกโกงแน่นอนเดี๋ยวเราพาทุกคนเนี่ยไปดูโรงแรมที่จัดให้นอน3คืน หากใครเคยดูคลิปที่ปูไปปูซานจะรู้เลยว่าเฉพาะตัว๋วเครื่องบินเนี่ยปูไปเองตอนนั้นราคา14,500เฉพาะตั๋วนะคะแต่ว่าโปรแกรมทัวร์เนี้ยรวมให้ทุกอย่าง10,000ต้นๆแค่ค่าตั๋วค่าที่พักแล้วก็มีอาหารบางมือก็คุ้มสุดๆเลยติดตามเพจปูไว้นะคะเดี๋ยวปูจะมีบินเกาหลีอีกก็จะอัปเดตในเพจนะใครอยากไปด้วยกันก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กดติดตามแล้วไปเที่ยวด้วยกันจ้า